โนนไทยจากเมืองไปก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
เหนื่อยมากมาก
นิดเดียวโนนไทยนิดเดียวโนนไทย
อำเภออำเภอโนนไทยเขาก็จัดใหญ่โตให้เลยค่ะจัดแบบว่าแบบจะเป็นแห่แบบชาวบ้านน่ารักดีเนาะ
ชอบมาก
เอ๊ะรู้สึกโนนไทยเนี่ยนะจะเป็นบ้านของสุสุสุนารีราชสีมานะ
สุนารี
เจ้าของเพลงหลานย่าโมอ่ะถ้าผมผมจำไม่
ใช่ใช่ใช่
หน้าย่าโมนี่
ผิดนะ
ใช่ค่ะใช่
ขนลุกกันหมดเลยนะเนี่ย
จะไปร้องร้อง
ใช่ไหมตอนตอนไปกราบย่าโมอ่ะ
ร้องถวายท่านเพราะว่าเราเข้าได้
เออ
top สามเนี่ย ต้องต้องคือ top two ด้วยซ้ำเพราะจับมือเนี่ยคือ top two ยังไงก็ต้องไปร้อง ร้องให้ท่านอ่ะ
แล้วแล้วแล้วถามจริงเนี่ยแล้วตอนตอนที่เหลือสองคนน่ะ ตอนนั้นเนี่ยคงเครียดมากเลยใช่ไหม
ตอนตอนในณเวลานั้น
อืม
หนูนึกว่าหนูชนะแล้ว
เพราะคนทั้งโลกเขาก็
เหรอ
ใช่หนูบอกว่าต้องไทย
นึกเพราะว่า
ว่า
แลนด์แน่
นึกว่าเป็นเราใช่ไหม
ใช่หรือหนู
เพราะว่ากล้องมันจับนะคะคืออย่างอย่างปุ้ยทำเวทีเนี่ยผลคะแนนมันจะมาก่อน
เออเออ
มันจะมาก่อนประมาณสามสี่นาทีเลยมาปุ๊บแล้วผู้กำกับจะบอกกล้องทันทีว่าจับหน้าเลยเพราะว่า moment ที่เขาพอประกาศเนี่ย มันจะจับไม่ทัน วันนั้นน่ะ ย้อนกลับไปดูกล้องจับหน้าแอนโทเนียไว้เลย พอประกาศเป็นนิการากัวคือ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกล้องไม่ทัน
เปลี่ยนกล้องไม่ทันเลยค่ะ ปกติคะแนนมาเขาจะจับผู้ชนะค่ะท่าน
เออ หมายความว่าพวกสื่อเนี่ยเขามองว่ามงลงที่เราแน่
ถูกค่ะ สื่อกล้องใหญ่เลยค่ะที่จะถ่ายทอดทั่วโลกอ่ะ
อืม
ผลคะแนนออกมาปุ๊บเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าเป็น stage manager เนี่ย มันเหมือนของไทยแหละ
อืม
เราจะบอกกันว่ามันจะรู้ก่อนแค่สองนาทีว่า คนที่รู้คือผู้กำกับกับ คนจับกล้องว่าแพนหน้าเลยเพราะคะแนนมันมาแล้วแล้วก็ประกาศเลยว่าผ้าลายอย่างของอยุธยา
อืม อืมอืม ภาพลายยาของอยุธยา
เขาเรียกว่าลายอย่าง
ลายยาง
อย่าง
ลายยาง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ผ้าลายอย่างเป็นผ้าในราชสำนักของ
อืมอืมอืม
กษัตริย์สมัยอยุธยา
อืมอืม
แล้วก็เอามาแล้วก็ปักพลอยลง ที่ที่
อืมอืม
เป็นพลอยทั้งชุดเลย
อืมอืม
ฝรั่งอึ้งไปเลย
อึ้งชุดนั้นชุดนั้นถือว่าแบบแบบ บรรเจิดมากอะเอาอย่างเงี้ย ชูความยิ่งใหญ่ความเป็นเมืองไทยมากเลยชุดนั้นนะ
สวย แล้วแล้วเราดีตรงที่ว่าฝรั่งก็เข้าไป search อ่านว่าพระแม่ธรณีคืออะไร
อืม
คือมันมีความเกี่ยวพันกับพระพุทธศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ก็ประสบความสำเร็จอันนี้
อืม ดีใจด้วยแล้วกลับโคปกติกลับโคราชบ่อยป่ะ
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะเพราะว่างานงานเยอะเลยก็นานๆทีกลับไป
เออ อ๋อโอเค เหรอ
ไปกับคุณแม่เขา
ใช่แต่เดี๋ยวกลับไปวันที่สิบ
สิบสิบเอ็ดใช่ไหมสิบหรือสิบ
สิบเอ็ดสิบสองใช่
ใช่ไหม
ค่ะ จะมีทัวร์เราจัดทัวร์เพราะว่ามันมีแฟนคลับที่
อืม
ขอให้จัดทัวร์ให้หน่อยเพื่อจะได้แบบเราจัดยังไงก็ประหยัด
อืมอืมอืม
แล้วก็เขาก็อยากจะได้ privilege ใกล้ชิดแอนโทเนีย
โอเคโอเค
ก็เลยจัดไป
พอดีวันที่สิบเอ็ดผมอยู่ไม่ได้ไม่อยู่ไงเลยไม่ได้ไม่ได้ไปต้อนรับแต่ว่าโตเขาประสานกับ
ประสานเมื่อเช้าประสานมา
เมื่อกี้เขาส่งโปรแกรมมานี่เห็นท่านผู้ว่าจะไปกล่าวต้อนรับหน้าย่าโมแล้วมีคุณเทวันใช่ไหม
จังหวัดใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็มีมีหน่วยงานมีราชภัฏมีคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันมีอะไรไป
ท่านสุวัจน์ก็คุมโคราชอยู่ท่านก็สั่งการให้ว่า
ต้อนรับ
อืม
คือทำให้ยิ่งใหญ่สมเกียรติเรา
ขอบคุณมาก
เอ็ม ยู ที เมืองนอกผม
ยิ่งกว่า
มันเป็นความอินเตอร์แล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเหมือนเน้นความสวยงามอย่างเดียวแต่พอปุ้ยมาเนี่ยมันจะมีก็ว่ามีการแสดงออกมีทักษะมี talent ต่างๆที่ที่มาขับความสวยให้สวยขึ้นนะ
ใช่
อ่ะอันนี้อันนี้ต้องเป็นเครดิตนะเนี่ยต้องเป็นเครดิตนะต้องเป็นเครดิตนะ
ปั้นยากค่ะคือตัวตัวเด็กอ่ะเขาต้องมีของเขาด้วย ไม่งั้นโอ้โหมันพอไปเจออย่างที่ท่านบอก พอไปเจอเวทีระดับโลกจริง
เครียด
อ่ะคืออย่างแอนชิลีเนี่ยเขาเก่งนะคะ
ครับ
ทุกวันนี้เขาก็ดังงานแน่นเลยแต่ว่าวันที่เขาไปอยู่บนเวทีเขาก็บอกปุ้ยว่ามันเกิด culture shock ขึ้นมา
อืมอืม
เพราะว่าแต่ละประเทศมันไม่ธรรมดาท่าน
อืมอืมอืม
แล้วการศึกษาของประเทศเมืองนอกเนี่ยเขาเน้นให้เด็กกล้า
อืมอืม
ให้เด็กเต็มที่มันผิดกับของเราอะ
อืมอืม
culture เรายังไงมันก็ต้องเป็น culture ที่ไม่ไม่เหมือนเมืองนอกพอไปเมืองนอกเกิด culture shock เลยงงเลยขึ้นบนเวทีงงเลยแต่นี่เขาเอาอยู่ลุ้นกันแล้วเอาจนแบบชาวเอลซัลวาดอร์รักมากเลยค่ะ
เป็นขวัญเป็นขวัญใจเลยนะ
เชียร์กันทั้งประเทศ ขวัญใจเลยค่ะไปที่ไหนโอ้ย
ใช่ค่ะ
แต่ผิวพรรณก็คล้ายๆเอลซัลวาดอร์ป่ะใช่ไหมเหมือน
ใช่ค่ะหลายคนอาจจะคิดว่า
ผิวละติน
เนี่ยคล้ายคล้ายคล้าย
หนูเป็นอ่าลาติน
ใช่
คล้ายคล้ายเขาเรียกอะไรเขาก็จะมีศัพท์อะไรของเขาเนี่ย
ใช่ที่แบบ
วัฒนธรรมที่จับต้องได้วัฒนธรรมจับต้องไม่ได้เรามีอยู่แล้วสามอันเนี่ย
จับต้องได้ อ่ะ
มีโขน
โขน
มีโนรา
มีโนรา
และมีอะไรอีกอันไม่รู้
มวย
มวยไทยอ่ะโขน
สามอันนั้นจับต้องได้
โขนปีหกหกศูนย์ยังไงเนี่ยแล้วก็
โนโนรา
มวยไทยปีหกสองโนราปีหกสี่อะไรเนี่ย
อันนี้มาสงกรานต์
และอันเนี่ยเป็นเป็นเป็นอันที่สี่เหมาะเลยนี่เดี๋ยวว่าฉลองกันเลยอะไรเงี้ย
ใช่คิดว่าภาพวันนี้จะเป็นภาพที่ทางกระทรวงต่างประเทศเนี่ยส่งไปทั่วโลก
ใช่
เพื่อประกาศความเป็นยูเนสโกของเราแล้วก็เป็นตัวแทนนางสงกรานต์ต้องไปทั่วโลกวันนี้
ใช่ เราเรา เรามีผู้แทนการค้าเรื่องเศรษฐกิจอันเนี้ยถ้าเป็นผู้แทนวัฒนธรรม
ค่ะ
<laughs> สมมุตินะมีมีผู้แทนเนี่ยผมว่าผมว่าแอนเนี่ยต้องใช้โอกาสเนี่ยเหมือนกับช่วยกันโปรโมทประชาสัมพันธ์ประเทศวัฒนธรรมการบุคลิกการไหว้การแต่งกาย
การไหว้ทำสำเร็จแล้วนะคะที่กองประกวดไหว้ทุกคน
นะเออการไหว้เนี่ยทุกคนเออก็เออสวยแล้วก็การแต่งกายหรืออาหาร
ใช่
นี่ถ้าทานอาหารไทยอะไรนี่นะก็โปรโมท
โอ้
โปรโมท
อันนี้ไม่
โปรโมท
ไปแล้วมีโคราช
ต้องห่วงเลยค่ะ
เออ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวมีมีโคราชอาหารอีสานส้มตำ
สรยุทธ์รอกินนะสรยุทธ์บอกยังไม่ว่างตัด
เดี๋ยวเราเอามาให้คราวหน้า
เอ๊ะเห็นเห็นให้สัมภาษณ์ว่าชอบทานอะไรนะกะเพรา กะเพราไก่เลยที่บอกว่าชอบทานอ่ะ
อันนั้นตอนที่ที่ยังไม่ได้กลับมาคืออยากกินกะเพรากันแต่หนูชอบผัดหมี่โคราชชอบแบบ
เออ อ๋อชอบครัวมีครัวมีครัวมีโคราชครัวมีโคราช
อะไรเผ็ด ใช่ครัวมีใช่ค่ะ
ก็
อะไรเผ็ดเผ็ดแซ่บๆหนูชอบหมดค่ะ
ผัดไปให้เขา
อืม
คือทานอาหารไม่ได้ว่าอาหารที่นู่นไม่อร่อยเลย
อืมอืม
แล้วปุ้ยก็ผัดใส่กล่องไปหลายกล่องมากไปให้
อืมอืม
ปรากฏว่าเพื่อนนางงามที่เป็นตัวเต็งมันลุมโต๊ะแล้วก็เนี่ยปุ้ยเขาส่งคลิปมาปุ้ยยังเก็บไว้อยู่เลยแล้วก็ทุกคนกินพอกินแล้วติดใจเผ็ดกันใหญ่แล้วก็กินปุ้ยบอกตายแล้วสองบอกว่าอย่าเพิ่งแพร่อย่าเพิ่งโพสต์ออกอะไรออกไปนะเพราะให้รอสี่สิบแปดชั่วโมงอ่ะคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องรอสี่สิบแปดชั่วโมงเอ้าเกิดมันท้องเสียมันจะบอกว่าเราไปวางยา
อืม
เพื่อตัวเต็งหมดเลย
ปีนี้โคราชห้าร้อยห้าสิบห้าปีด้วยนะ
อ๋อเหรอคะอ๋อ
เออ
ห้าร้อยห้าสิบห้า
ปีนี้เป็นการเฉลิมฉลอง
อาจำตัวเลขเลย
โคราชห้า
ห้าร้อยห้าสิบห้า
คืองี้
ห้าร้อยห้า
นั้นเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสที่โคราชครบรอบของของของประวัติของเมืองห้าร้อยห้าสิบห้าปี
อืม
ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยถือถือว่า เป็นความยิ่งใหญ่ของเมืองโคราชแล้วก็หลานย่าโมได้รอง Miss Universe อีกใช่ไหม คนไทยก็ดีใจคนโคราชก็มีความสุขนะผมก็ ดีใจด้วยนะแล้วก็ขอบคุณที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนโคราชในโอกาสครบรอบห้าร้อยห้าสิบห้าปี แล้วก็เชื่อมั่นในบุคลิกความรู้ความสามารถว่าแอนเนี่ยเหมือนก็จะเป็นตัวแทนให้กับประเทศไทย นะครับนึกถึงผู้หญิงไทยนึกถึงความเก่งนึกถึงซอฟต์พาวเวอร์นึกถึงอาหารไทยนึกถึงบุคลิกเนี่ย ผมว่าแอนสามารถที่จะถ่ายทอดเพราะว่าพอเราเป็น Miss Universe ใช่ไหม คนก็รู้จัก นะแล้วก็ในโอกาสที่ไทยได้ยูเนสโกให้สงกรานต์อันนี้ก็เป็นมันเป็นอารมณ์ของของ
จังหวะดี
ของวัฒนธรรมของชาติที่มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะ ฉะนั้นเนี่ยแอนมากับสถานการณ์ <laughs> แล้วตอนนี้บ้านเราเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยวันนี้ ก็ต้องอาศัยเรื่องนี้พวกวัฒนธรรมมาเป็น selling point อ่ะเพราะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวเป็นเรื่องของเอาคนมาเมืองไทยมากินคนมาเมืองไทยมามามาทานอาหารไทยมาเที่ยวมาซื้อเสื้อผ้ามาชมการแสดงมาชมมวยไทยชมโขนชมละครเนี่ยอันนี้คือเสน่ห์
อืม
ฉะนั้นเนี่ยแอนเนี่ยสามารถจะเป็นเป็น representative ภาพลักษณ์ต่างๆแล้วก็ช่วยประเทศชาติได้ อย่าเหนื่อยนะอย่าเหนื่อย
ไม่เหนื่อยค่ะ
นะ วันนี้ก็เลยก็เลยเนี่ยเตรียม